เที่ยว
ถามพี่เหล่าหน่อยสิไปฉีดยามาอาการเป็นไงพี่
ปกติครับ
ปกติโอ้แก้ว แต่เขางดแอลกอฮอล์ใช่ไหม อ่ะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ซิ่งครับ
กินได้แล้วแอลกอฮอล์
โอ้กว่าจะตามหาเจอครับ
ก็
โอ้ยับเลย ว้า
ไปกินจนขี้ไหลอ่ะ
นะ ผมพาแม่เขาไปซื้อของโลตัสเด้
ว่า
เลยช้า พอดีช่วงเวลารอผมก็ไป เปลี่ยนแม็กเลย
อืม
นี่ครับก็เราก็มาถึงแล้วครับ
เรียนอยู่ไหน
อยู่สอกันยางพี่
ที่ไหนพี่ยำอ่ะ
คนใช้อะ
เห็นไหมบอกแล้วผมใช้
นี่ครับเราไปเปลี่ยนแม็กมาใหม่แล้ว สุดจัดครับรอรอ
ในวันที่พ้นกันเธอคิดถึงกันบ้างไหมย่ออ่าเย่ อ่า อืม
เสียค่าบัตรด้วยนะเจ็ดสิบบาทว้า
ขึ้นทางนี้เสียเลยถ้าไปทางโน้นไม่เสีย
ใช่ไหม
อืม อ่ะเจอกัน
นี่วันนี้ก็ปลดปล่อยครับทีมงานมาเที่ยวครับ มองยังไง
ยังไม่ได้กินเลยเขาไม่ให้กินหรอก
ทำไม
เขาไม่ให้แอลกอฮอล์เข้าที่นั่น
บอ
เสียรุม
อ่ะเราไปนั่งเฉยๆน่ะ เฉพาะยุเห็นพี่แต้มไม่รู้อ่ะ
ถ้าอย่างนี้ไปนั่นดีกว่า
ไปไหน
ไปตามนั่งตามอ่างนะ
อืม
ไหวเฉย
อาบน้ำอ่ะ
อืม
ไปแล้วไม่ใช่ว่าไปกับผมมานั่น
แก้ว แก้วอะไรวะ
ไปกับผมมานั่นไม่ใช่ว่า
บ้า
นี่ที่ว่าพันห้านะ
ไอ
วันนี้ก็พี่เหล่ามาเที่ยวครับ มาหาทีมงานครับทีมงานโทรมาเออเขาบอกพามาเที่ยวผมตามมาทีหลังครับ เสียงยังโหดพี่ ผมอยากแกะอ่ะ อันนี้รับเขารับประกันหนึ่งปีนะ ถ้าแม็ก ถ้าแม็กมัน มันล้าวมันอะไรเขาก็เปลี่ยนให้ฟรีเลย
เนี่ยนะ
ภายในหนึ่งปี ถ้าดุ้งนี่เราต้องทำเปลี่ยนเอง
ว่า
ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันล้าวมันอะไรเงี้ยไปหาเขาได้ตลอด
อืม
เปลี่ยนให้ฟรี
คนเยอะเนาะ
เขาติดสติ๊กเกอร์ให้ด้วยสติ๊กเกอร์เต็มตูดเต็มหลังแล้วเต็มกระจกผมแล้ว
มองหลังไม่เห็น
อืม อุทลังไม่นี่เจ้าเลยนะ
ว่า
ไปล้างรถไป
เรียกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทำไอ้นั่นให้
ทำอะไร
ของผมมันเข้า
มันพัง
ไปดู
อยู่ดีนี่อันนี้ก็มาจากที่นั่น
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยก็เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วย
เฮ้ยช่องเล็กๆอยู่นี่ มันเลี้ยวมันดัง น้ำดังนี่แน่เลยว่ะ โอ้รัดหน่อยเฮ้ยเอ็กเอ้ย เปลี่ยนอันนี้ใหม่ด้วยเนี่ยเขาเปลี่ยนให้ฟรีอ่ะ ฝาครอบเนี่ย เออ เขาจะแถมน็อตแถมฝาครอบอันนี้แล้วก็อันนี้แหละ ผมบอกว่าผมเอาน็อตเดิมไทเทพี่ ผมเพิ่งเปลี่ยนน็อตไปเองเนาะ บรรยากาศดีมากเลย
โอ้ ลอง
เอกดัมซิ่งตามมาเขาพนมรุ้ง ไวจัดครับ
พี่ร้อยสี่ร้อยห้าไม่ไหวไงอ่ะ
ไวจัดครับ ใส่แม็กมาใหม่แรงกว่าเดิม
พูดแต่มันนิ่มมากเลยใส่ยางตัวนี้ ยางมันไม่ได้ยี่ห้ออันเก่าไงอันนี้แกะ
ใส่ไอ้นั่นนิ่มกว่านี้อีกพี่
อันไหน
เรเดียน สิบเอ็ด อาร์
เออไม่เถียง
โดนแล้วหนึ่งช็อต
ไม่น่าพูดเลย
เนาะฝนจะตกแล้ว ลง
อู้
บัวหลวง
ขาลงขาลงนี่ถ้าผมปล่อยเกียร์ว่างลงเลย
บินเลย
โคตรเปลืองเบรกอะพี่บอกเกี่ยววางลง
ฮะ
เนี่ย กระเซ็นมันเป็นเงี้ยวายนั่นอ่ะ
สตูดิโอ
อะไร เป็นอะไรอีก
ยูสตูดิโอ
เป็นอะไรอีก
นะดูหน่อย
ตัวทวบอะ
ฮะ
ดูอย่างเดียวนะ
ไม่ต้องจับ
พิมพ์
อ๋อเป็นไร
ไม่รู้อะ
ไปเลย
ไม่รู้
เออ
ใครใครหล่อสุด
สวัสดีคนดูทุกท่าน
ใครหล่อสุด
ฮะ
ใครหล่อสุด
ไม่น่าถามนะ
ไม่น่าถามเลย
ดูแค่หน้านั่งจันเข่าเห็นไหม
นู่นดิ
อืม
เฮ้ยสุดจัด
ดูว่าดูตรงนี้โน่นโน่นนอนอยู่ข้างล่างอ่ะหล่อสุด นู่นอยู่นู่นอ่ะ
ไหน
นู่น
ไหนเออนั่นนู่นนะ
โคตรชิวอ่ะ
พี่เรา
ที่เราอยากนอน
มีใครมามั่งนี่ ยังอยู่เต็มรถตู้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ โอ้เห็นแม็กตัวเองอะแม็กมันหล่อมากแต่รถดูไม่ได้เลยว่ะ
ล้างแล้วไม่กล้าขับไปไหนเลยจอดตรงนั้น
ใช่ไหม ไปดังไปดัง รถบ้านพี่แต้มนี่บ่น้ำฟรีเนาะ
โอ้ยอย่างแรงอ่ะน้ำบ้านเขา
ใช่ไหม
ล้างสบายด้วย
อ๋อ
แปดสิบบาท
ทำไมต้องเสียค่าเข้าอะที่ก่อนนี้ผมมาเนี่ยไม่เสียค่าเข้าด้วยวะ
นู่นถ้าไปฝั่งโน้นไม่เสีย
ผมผมก็ขึ้นฝั่งนี้แหละผมมาที่ก่อนเนี่ยอืม
เนาะ
มันแค่โอ้ยุคนั้นมันยังไม่มีโควิดเนาะ มาแบบขึ้นได้สบายเลยพี่ เนี่ยของอาจารย์ชูต้องไปใส่ท่อไอดีแบบของผมอะ
ฮะ
ท่อไอ้นั่นน่ะพันสองเองพี่
ท่ออะไรท่อเลนนะ
เออ
นี่กำลังเช็คดูเขาบอกว่าให้ถอดไดชาร์จออกดู
ของผมก็เริ่มดังแล้วเด็ ยับเลย แต่ดังนิดเดียว ช่วงเวลากำลังกำลังพุ่งอ่ะเออเออเออ อย่างวะ
มันก็ปกติของนี่แม่
อืม เฮ้ยเออดีอย่างนี้
คิดว่าพี่ซินจะพาไปไหน
นะ
คิดว่าจะได้กลับบ้านมานี่ต่อ
ไปถ่ายนะพี่มันไม่ให้ถ่าย
เออก็ไม่ได้ถ่ายไงถ่ายแล้วส่ง
เดี๋ยวไปขอมันถ่ายดีกว่า
ใช่ไหมที่ดัง
ต้องให้มันเปิดตัวก่อน
จุ๊บ ปี้ ไม่โดนหรอก
อ่ะถ้าถ้าถึงโดนถ้าถึงโดนนะ
พี่มัน จะเหลือป่ะ
นี่หำกระโดด
โดนนะนั่นโดน
อยู่พี่แต้มผมเป็นคนจังไรไปแล้วทุกคนที่แรกผมไม่ได้เป็นคนจังไรเนี่ย
กำ
ไปไปนู่นอ่ะ
ไม่อยู่ฮะ
มันมีแต่จำจำเนี่ยเนาะ
อืมที่นั่นนะกำ
ตามมาไหม
นอน ทำคลิปได้ไหม ทำคลิปได้ไหม
ทำทำคลิปได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เห็นไหมถ้าซื้อหวยทำไมไม่ถูกตัว พี่ผมนั่งเลยนะ อันนี้กลับบ้านบ่ ไปทางโทนหนึ่งไหม
ก็เหนื่อยเนาะ
ไม่ได้พี่จะให้ผมไปทางไหนตัว
ก็เอา
เออผมผมนั่งด้วยผมเอารถ
แม่งสิริแม่งพาผมมาแม่งมันไม่ยอมบอกหลุมวางหน้าอีกห้าร้อยเมตรมีหลุมดีนะหลบทัน
เอาเรียก มา
โอ้สิริพามา
เป็นทันที
เซ็งเลย
กลับรถกระบะดีกว่าเมารถ เมารถจริง มันหมุนหมุนอยู่งี้เลย
ไม่มันอยู่ที่คนขับรถพี่
ใช่ไหม
ใช่ อยู่ที่คนขับรถ ที่ก่อนนี้ผมก็เป็นคนเมานี่แหละพี่ เดี๋ยวนี้ผมเป็นเมาเมาอย่างอื่นนะ
ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นคนเมาอยู่
<laughs>
จริงไหมแต้ม แต้ม ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นคนเมาอยู่
แก้ว โอ้โหน่าเกลียดตดแตกอ่ะ
ขี้ไหมพี่
อืม โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับจุ๊กรูเอาแค่นี้พอ
เดี๋ยวเราก็ได้กินแล้ว